แยกออกจากกันไม่ได้ อารมณ์ทุกอย่างปั่นไปมันปั่นป่วนมันปวนเปไปหมด มันเข้ามารวมกันเป็นก้อนเดียวไปหมด เราจึงแยกอาการไม่ได้ว่าอันนี้อารมณ์ไหน อันนี้อารมณ์ไหน วิธีการ ตั้งสติ นั่งเงียบๆรู้เนื้อรู้ตัว แล้วชูมือขึ้นมา อันนี้เรา อันนี้อารมณ์ เรากำลังเอาตัวเข้าไปรู้อารมณ์ ถ้าเรากระโดดออกมาไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ อารมณ์เดียวก็จะดับไปเอง แต่ถ้าอารมณ์เกิดมาใหม่ เรากลับเข้าไปจับใหม่ เราต้องปล่อยมันให้เร็ว ถ้าเราปล่อยมันเร็ว เราจะรับรู้อารมณ์ไม่ได้ เพราะอารมณ์ก็จะดับไป แต่ถ้าอารมณ์เกิดขึ้นมาอีก เราไปจับอีก เราก็ปล่อยอีก เมื่อปล่อยแล้วเราจะรับรู้กับอารมณ์นี้ไม่ได้ อารมณ์นี้ก็จะดับไป ให้แยกออกจากกันอย่างนี้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีอารมณ์ความรู้สึก แยกว่าเราเข้าไปรู้อารมณ์ อารมณ์มี เราจึงเข้าไปมี อารมณ์ไม่มี เราก็เข้าไปมีไม่ได้ ดังนั้นให้เราพยายามอะไร แยกออกไปสองก้อน เพราะฉะนั้นหน้าที่พวกเราพยายามแบ่งรับแบ่งสู้ว่ามันไม่ใช่ก้อนเดียว ไม่ใช่อารมณ์เวลามันดาวเนี่ยมันไหลลงสู่ที่เดียวหมด จมลงสู่ที่เดียวหมด อย่าไปคิดอย่างนั้น ให้คิดว่ามันเข้าไปรู้ ถ้าไม่รู้เราก็ไม่รู้สึกดาว ถ้าเรารู้ เราก็รู้สึกดาวเอ้ยถ้าเราถ้าเราไม่รู้ก็จะไม่รู้สึกดาว ถ้าเรารู้ก็จะรู้สึกดาว คำถามคือวิธีการทำยังไง ให้เราเนี่ยปล่อยอารมณ์ตัวเนี้ยออกจากกันได้เร็ว ไม่ให้เราเข้าไปยึดจับแล้วไหลดาวลงไปพร้อมกับมัน เป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อนเดียวกัน จะทำยังไง มรรควิธีหนึ่งคือการเดินจงกรม สองการแยกออกจากกัน อาการฝึกแยก แยกว่ามีเราเข้าไปรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี่วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สามคือการมีสติสัมปชัญญะ หาความคิดอื่นหรืออารมณ์อื่นมาชดเชย ทีนี้คำถามคือเราจะเอาอารมณ์อะไร หรืออารมณ์ใดไปหาวิธีการเอาอารมณ์เหล่านั้น มาชดเชยในปัจจุบันของเรา วิธีการชดเชยอารมณ์ที่ดีที่สุดคืออะไร คิดนึกติตึกถึงสิ่งที่ดี อะไรบ้างคือสิ่งที่ดี ดึงจุดแข็งมา เริ่มจากการดึงจุดแข็ง จุดแข็งตัวแรกของแต่ละกลุ่ม อาจจะไม่พูดซ้ำนะ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีจุดแข็งของตัวเอง ก็คือการอะไรการสร้างกำลังจิตกำลังใจให้กับตัวเอง สร้างกำลังใจในใจ สร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นในใจของตัวเองทำยังไง สมมติกลุ่มแรกเนี่ย เป็นกลุ่มที่ อะไรวะลืมว่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มอะไรนะลืมว่ะบอกใจทีสิ หรือมีตารางปะวะ โอเค โอเค กลุ่มแรกคือสนใจคนอื่นมากเกินไป จนลืมสนใจการกระทำของตัวเอง ให้โอกาสแต่คนอื่น ให้ประโยชน์แต่คนอื่น แต่ลืมให้ประโยชน์แก่ตนเอง จุดแข็งคือมีความเมตตามาก จุดอ่อนคือเสียสละจนเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง ลืมหันกลับมาดูตัวเอง นี่คือกลุ่มแรก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของกลุ่มแรกดึงเอาตัวแรกขึ้นมาคือจุดแข็ง จุดแข็งคือเรามีเมตตาสงสารต่อคนอื่นใช่ไหม แต่เราดาวเพราะคนอื่นไม่เป็นไปตามความพอใจของเรา เขาไม่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราเนี่ยอยากให้เขาดี เรารู้สึกแย่ วิธีการเอาอารมณ์ของความเมตตามาชดเชย ใจเราเนี่ยมีเจตนาในการปรารถนาดีกับคนอื่นอยู่แล้ว นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเราปรารถนาดีกับทุกคน ทีนี้เมื่อเราปรารถนาดีกับทุกคน แต่เราลืมปรารถนาดีกับตัวเอง เราจึงต้องกลับอะไร ปรารถนาดีกับตนเองก่อนทุกครั้ง ก่อนที่จะปรารถนาดีกับบุคคลอื่น เริ่มอะไรกลับมาเลย ที่ตัวเอง เราปรารถนาดีกับคนอื่นเป็นอยู่แล้ว มาฝึกปรารถนาดีกับตัวเองบ้าง วิธีการทำยังไง เจริญเมตตา การเจริญเมตตาคือการนึก นึกขึ้นมาได้ว่าฉันต้องดีกับตัวฉันเองอย่างไร เหมือนเป็นการสอนอ่ะ เป็นการสั่ง เป็นการปลูกฝังระบบความคิดเข้าไป ชุดข้อมูลความคิดเข้าไปว่า ฉันต้องดีกับตัวเอง เช่นเราดีกับคนอื่นจนลืมดูแลตัวเองใช่ไหม เราก็เริ่มปรุงแต่งละ ฉันต้องมีความสุข ฉันจะมีความสุขได้ด้วยการสร้างเหตุของความสุขด้วยตัวฉันเอง ไม่ใช่ด้วยการสร้างเหตุปัจจัยโดยอาศัยคนอื่น ทำให้คนอื่นมีความสุขแล้วฉันต้องมีความสุข ไม่ใช่ นั่นฉันเข้าใจผิด สิ่งที่ฉันเข้าใจถูกต้องคือ ฉันต้องดีได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันต้องรู้สึกมีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันต้องมีความสุขได้จากการที่ฉันเนี่ยมีความสุขที่ตัวฉันเอง ขอให้ฉันเนี่ยมีความสุข ขอให้ฉันเนี่ยคิดสิ่งใดเนี่ยจะเป็นไปตามความปรารถนา ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวฉันเอง กายของฉันต้องสุจริต วาจาของฉันต้องสุจริต ใจของฉันต้องสุจริต ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง แต่ฉันจะยึดมั่นถือมั่น ในตัวฉันว่าฉันต้องเป็นคนดี ฉันปรารถนาดีกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ฉันต้องกลับมาปรารถนาดีกับฉันก่อนว่า ฉันกำลังมีความสุขด้วยตัวฉันเอง ฉันกำลังกลับมารักตัวฉันเอง ฉันต้องรักตัวฉันเองให้มากๆ เพราะการที่ฉันกลับมารักตัวฉันเอง จะทำให้ฉันมีความสุขในปัจจุบัน จะทำให้ฉันมีกำลังใจเพิ่มขึ้นได้ในปัจจุบัน จะทำให้ฉันมีสติสัมปชัญญะได้ในปัจจุบัน สติคือหนึ่งในการที่ทำให้ฉันเนี่ยรักตัวเอง เพราะการที่ฉันมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน ฉันจะรู้เนื้อรู้ตัวว่าฉันควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร วันนี้ฉันจะรักตัวเองให้มากขึ้น ฉันจะกอดตัวเองให้มากขึ้น จะกอดด้วยสติสัมปชัญญะ ฉันจะปลอบประโลมตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าใครจะเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล แต่ฉันจะไม่เสียใจร้องไห้น้ำตาไหล ไม่ว่าใครจะเลวทรามต่ำช้า แต่ฉันพยายามจะให้เขาไม่เลวทรามต่ำช้า ไม่เป็นไร แต่ตัวฉันเองต้องไม่เลวทรามต่ำช้า ใครจะเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลทุกเดือดทุกร้อนเดือดเนื้อร้อนใจแค่ไหนแต่ฉันต้องไม่เสียใจร้องไห้น้ำตาไหลไม่ทุกข์ร้อนไปกับใคร ฉันจะปลูกฝังจิตใจแห่งกำลังใจโดยการมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวที่ตัวฉันเอง ขอให้ฉันมีความสุขอยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นขอให้ฉันมีความสุขอยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยความสุขของคนอื่นฉันต้องมีความสุขอยู่ได้โดยฉันสามารถสร้างความสุขขึ้นที่ใจของฉันได้เองเป็นป้อมปราการสำคัญด้วยความเมตตาสงสารต่อตัวฉันฉันต้องสงสารตัวเองเยอะๆฉันต้องเมตตาตัวเองเยอะๆฉันต้องปรารถนาดีกับตัวเองเยอะๆฉันต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะๆและฉันต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะการที่ฉันจะช่วยเหลือคนอื่นต้องเริ่มจากตัวฉันเองถ้าตัวฉันเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วฉันจะสามารถช่วยเหลือใครได้ เอาอารมณ์นี้ไปคิดเลย กลับมารักตัวเองกลับมาแก้ไขตัวเอง นี่คือหลักเหตุหลักผลของการคิดเพราะอะไรเรามีเมตตาต่อคนอื่นมากแล้วเราต้องกลับมามีเมตตาต่อใครเมตตาต่อตัวเองคือปรารถนาดีให้ตัวเองพ้นทุกข์และไม่ต้องไปอาศัยความสุขจากคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเอง ฉันต้องไม่เอาความสุขของคนอื่นมาเป็นความสุขของฉันฉันต้องไม่เห็นคนอื่นมีความสุขฉันถึงจะมีความสุขแต่ฉันต้องมีความสุขแม้แต่ฉันกำลังมีความสุขในปัจจุบันฉันมีความสุขเองได้ฉันก็ต้องยิ้มจากความสุขของฉันได้ ฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยการเห็นตัวเองมีความสุข ความสุขของฉันจะเกิดขึ้นได้ด้วยการกระทำของตัวฉันเองฉันไม่ต้องมีความสุขโดยอาศัยการกระทำของคนอื่นฉันต้องอาศัยการกระทำทางกายวาจาใจของฉันเองเพื่ออาศัยให้ฉันมีความสุข นี่ อาอิงอาศัยอาศัยความเมตตาเป็นอารมณ์อะไรใช้วิธีการเจริญเมตตา เมื่อเราปรารถนาดีกับตัวเองแล้วโอเคในขณะนี้ฉันปรารถนาดีกับตัวเองแล้วฉันกำลังดีขึ้นแล้วจิตใจฉันกำลังสูงแล้วจิตใจฉันกำลังมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วจิตใจของฉันกำลังมีกุศลแล้วเพราะฉันกำลังเติมเชื้อไฟแห่งการมีกำลังใจให้กับตัวเองแล้วในขณะนี้ฉันกำลังมีความสุข ขณะนี้ฉันมีความสุขโดยไม่ต้องอิงอาศัยกับใครฉันจะแบ่งความสุขนี้ให้กับคนอื่นด้วยการแบ่งปันความสุขของฉันไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือด้วยข้าวด้วยน้ำเพียงอย่างเดียวฉันไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปแลกเอาตัวเองไปลำบากเพื่อให้คนอื่นมีความสุขแต่ฉันสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยการเมตตาสงสารปรารถนาดีกับเขาก็สามารถทำให้เขามีความสุขได้ ดังนั้นฉันจะสามารถสร้างความสุขในใจฉันด้วยการฝึกอวยพรเขาด้วยการฝึกเจริญเมตตาเผื่อเขาเพื่อให้เขามีความสุขในปัจจุบันอ่ะเมื่อกี้เจริญเมตตาเผื่อตัวเองให้ทำอะไรเจริญเมตตาเผื่อคนอื่น หลายคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าลืมไปว่าวิธีการสร้างความสุขให้กับคนอื่นแล้วทำให้ตัวเราเองสบายใจมีอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าการเจริญเมตตา ปรารถนาดีกับคนอื่น เมื่อเราปรารถนาดีกับคนอื่นเราก็จะมีใจฟูขึ้นเพราะเราปรารถนาว่าเขาจะต้องดีขึ้นตามอะไรตามสิ่งที่เรากำลังเจริญเมตตาเผื่อเขาแต่เราปรารถนาดีกับตัวเองว่าแม้เราปรารถนาดีกับเขาถ้าเขาไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราไม่เป็นไรอย่างน้อยเราจะกลับมาสร้างความสุขที่ใจเราอย่างที่เราเจริญเมตตาเผื่อตัวเองในตอนแรก เมื่อเราเจริญเมตตาเผื่อตัวเองดีแล้วกุศลเต็มอกเต็มใจเราแล้วเพียงพอต่อการที่เราจะปรารถนาดีกับคนอื่นทำยังไงก็เริ่มเจริญเมตตาเผื่อคนอื่นเขา นึกในใจเหมือนเดิมนึกในใจไม่ต้องพูดออกมานะ ทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาคือนึกในใจให้ทำยังไงอีกเราจะปรารถนาดีกับคนอื่นการปรารถนาดีกับคนอื่นทำยังไง นึกถึงเขาในเรื่องดีๆขอให้เขามีความสุขขอให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองเราเห็นความทุกข์ในชีวิตเขาใช่ไหมเขาไม่ค่อยมีข้าวกินเราอยากให้เขามีข้าวกินเราเลยควักเงินออกไปจนเราเกิดความลำบากครอบครัวเราไม่มีความสุขเลยเราพยายามจะทำทุกทางให้ครอบครัวมีความสุข แล้วพอเวลาเขาไม่มีความสุขเราเลยกลับมาทุกข์ใช่ไหม งั้นต่อไปนี้เราจะไม่ทุกข์ด้วยการเราจะอาศัยการปรารถนาดีนี้เพื่อเยียวยาจิตใจเราเขาจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ในขณะนี้เรากำลังเยียวยาจิตใจเราด้วยการปรารถนาดีกับเขาทำยังไงขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากความทุกข์เขาไม่มีข้าวกินขอให้เขามีข้าวกินหน้าที่การงานเขายังไม่เจริญรุ่งเรืองไม่เป็นไรเราช่วยเขาได้เท่าที่ช่วยถ้าเราช่วยเขาไม่ได้มากกว่านี้เราจะช่วยเขาด้วยการให้กำลังใจเขาเราจะช่วยเขาด้วยการปรารถนาดีกับเขาเราจะช่วยเขาด้วยการให้เขามีความสุขให้มีคนอื่นมาช่วยเหลือเขาให้คนมีคอยสนับสนุนส่งเสริมเขาให้คนเนี่ยคิดนึกติดตึกถึงเขาในทางที่ดีแต่เราเนี่ยปรารถนาดีกับเขาอยู่แล้วแต่อยากให้เขาเนี่ยมีคนมาช่วยปรารถนาดีกับเขาด้วยขอให้เขามีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตัวเขาเองขอให้เขามีสติสัมปชัญญะขอให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เขาทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จสิ่งนั้นขอให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรตามเหตุแห่งการกระทำของตัวเขาเองเราต้องยอมรับผลของการกระทำเขาว่าเขาเนี่ยทำได้แค่นี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้แค่นี้เราต้องไม่ยัดเยียดความปรารถนาดีให้กับเขาเราได้แค่แนะนำบอกกล่าวเขาถ้าเรายัดเยียดความปรารถนาดีให้กับเขาแล้วเขาทำไม่ได้เราจะกลับมาทุกข์ใจดังนั้นเราจะไม่ยัดเยียดความปรารถนาดีนี้ให้กับใครเราแค่จะสร้างเหตุสัปัจจัยด้วยการให้กำลังใจแก่เขาด้วยการแผ่เมตตาเผื่อเขาโดยอาศัยกำลังของความเมตตาและปรารถนาดีกับเขาให้เขาได้มีความสุขในปัจจุบัน เรานึกถึงเขาอย่างนี้เลยอะไรที่เป็นความทุกข์สำหรับเขาแล้วเราอยากให้เขาดีกลับมานึกที่ใจ ของเราเองไม่ต้องไปบังคับเขาไม่ต้องไปรู้สึกผิดว่าทำไมเราถึงดูแลเขาดีไม่ได้ไม่ต้องไปรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยเสียใจว่าทำไมเขาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้ว่าทำไมเราถึงช่วยเหลือเขามากกว่านี้ไม่ได้ว่าทำไมเราถึงไม่สนับสนุนส่งเสริมให้เขาเป็นไปมากกว่านี้ได้ ทำไมเขายังไม่มีความสุขหรือเราไม่ดีพอไม่ต้องไปคิดอย่างนี้เปลี่ยนไปอะไรอ๋อเดี๋ยวเขาก็มีความสุขอ๋อเดี๋ยวเขาก็พ้นจากความทุกข์เพราะเราเนี่ยฝึกเจริญเมตตาเผื่อเขาทุกวันเดี๋ยวเขาจะมีความสุขแน่แน่นอนไม่ว่าวันใดคืนใดไม่ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะมีความสุขแน่นอนเราทำหน้าที่แค่เราจะปรารถนาดีกับเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะปรารถนาดีให้เขาเนี่ยมีความสุขแบบนี้มากกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆเราจะปรารถนาดีให้เขาพ้นจากความทุกข์เหล่านี้เพิ่มขึ้นยิ่งไปเรื่อยๆเราจะอาศัยกำลังของความปรารถนาดีในใจเราแม้เราจะลงมือช่วยไม่ได้แม้เราจะช่วยจ่ายเงินจ่ายทองไม่ได้แม้เราจะไปแนะนำบอกกล่าวไม่ได้แต่เราจะปรารถนาดีกับเขาเสมอ พอเวลาเราเอาความรู้สึกเหล่านี้มาหนุนใจเรามาให้กำลังใจเรามาสร้างเหตุปัจจัยในการปรารถนาดีทั้งตนเองและผู้อื่น ใจเรามันจะฟูขึ้นมันจะมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมันจะไม่ฟ้องเข้ามาในใจว่าเราเนี่ยทำผิด เพราะเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วที่เหลือให้เป็นกำลังใจให้เป็นมุทิตาจิตให้เป็นเมตตาทางความรู้สึกทางใจต่อกัน เราให้ความรู้สึกทางใจต่อกันก็เพียงพอแล้วไม่ต้องกลับมารู้สึกผิดอะไรเอาอารมณ์นี้ไปชดเชยอารมณ์ของการดาวอารมณ์ของการรู้สึกผิดอารมณ์ของการรู้สึกที่ประคับประคองในครอบครัวต่อไปไม่ได้อารมณ์รู้สึกผิดที่เราดูแลคนใดคนหนึ่งได้ไม่ดีพอเอาอารมณ์เหล่านี้ไปชดเชยคือการเจริญเมตตา การเจริญเมตตาเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะในกรณีของการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร การเจริญเมตตาเนี่ยเอามาใช้ต่อการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายตัวเองด้วย คนที่อยู่กลุ่มแรกเนี่ยเป็นคนที่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายตัวเองอย่างยิ่ง เมตตาต่อคนอื่นแต่ลืมเมตตาตัวเองจึงกลับมาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายตัวเองว่าทำไมฉันทำดีไม่ได้ทำไมฉันทำไม่ได้มากกว่านี้ทำไมฉันถึงช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ทำไมฉันถึงช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้มากกว่านี้มันกำลังพยาบาทตัวเองมันกำลังคับแค้นใจคับแค้นใจของตัวเองมันกำลังสร้างการเบียดเบียนเดือดร้อนในใจให้กับตัวเองนั่นแหละมันเป็นอารมณ์ของการอาฆาตพยาบาท เราไปโฟกัสว่าการเจริญเมตตาหรือการฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นเนี่ยเพราะเราเนี่ยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาเราจึงหยิบฉวยโอกาสของการเจริญเมตตาเพื่อให้อารมณ์เรามันกลับมาปกติแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เราก็กำลังอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนตัวเองอยู่ในขณะนั้นเราจึงต้องอาศัยการปรารถนาดีกับตัวเองเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเองเลิกพยาบาทตัวเองเลิกเบียดเบียนตัวเองเลิกโทษตัวเองเลิกอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแก่ตนเองด้วยการเจริญเมตตาในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องเจริญเมตตา แนะนำให้เจริญเมตตาปรารถนาดีกับสิ่งนี้ เข้าใจตามนี้เนาะ นี่คือกลุ่มแรก อาจารย์ขอฟังกลุ่มที่สองหน่อยกลุ่มที่สองคือกลุ่มไหนนะ โอเค อืม อืม โอเค จ้ะกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาประโยชน์เข้าตัวเองฝ่ายเดียว มั่นใจมากว่าทุกคนเนี่ยต้องทำตามความพอใจของเรา มั่นใจมากว่าทุกคนต้องตอบสนองต่อความต้องการของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยกลุ่มที่สองเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่ทุกอย่าง ต้องอยู่รอบตัวฉัน บางทีเขาไม่รู้ตัวนะแต่มันเป็นภาวะเคมีทางสมองหลั่ง เวลาที่ใครทำตามความพอใจตัวเองซ้ำๆก็เลยอยากได้ภาวะแบบเนี้ยกับตัวเองซ้ำๆเลยเกิดความเคยชิน นอนเนื่องในสันดานของตน เพราะตัวเองเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง ดังนั้นกลุ่มนี้จุดแข็งคืออะไรมีความมั่นใจ มีกำลังใจที่เข้มแข็งเพราะอะไรเขาจะไม่สนใจคนอื่นเขาจะสนใจเฉพาะตัวเขาเองอะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์กับเขาเขาจะปัดออกแต่อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาเขาจะเอาเข้ามานี่คือจุดแข็งเขาแต่จุดแข็งเขาเนี่ยไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้มันเลยมีจุดอ่อนคืออะไรมีแต่ตัวเองฝ่ายเดียว คืออยากได้ต้องได้ เกิดความเอาแต่ใจเกิดขึ้นถ้าไม่ได้ดาวไม่ได้เสียใจไม่เป็นไปตามความต้องการหงุดหงิด โวยวายไม่ชอบใจไม่โอเค อันนี้ลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการของกลุ่มนี้เนี่ย ต่อไปจะทำยังไงเราต้องฝึก ฝึกทำอะไร ฝึกมีสติสัมปชัญญะทุกกลุ่มต้องมีสติสัมปชัญญะหมดนะแต่อาจารย์จะแตกแขนงวิธีออกไป การฝึกสติสัมปชัญญะเรื่องแรก คืออะไรเราต้องระลึกรู้ตัวเสมอว่า เราเนี่ยกำลังเกิดโทสะ ความโกรธความเกรี้ยวกราดกำลังเกิดขึ้นแก่เราเพราะไม่ได้สมความปรารถนาไม่ได้ตามความพอใจของตน เรามีความมั่นใจจากประสบการณ์ว่าถ้าทำแบบนี้จะได้แบบนี้ ถ้าแสดงอากัปกิริยาอาการแบบนี้จะได้ในสิ่งนี้ พวกนี้จะอยู่ในลักษณะของเวลาทำอะไรก็แล้วแต่มักจะอาศัยเหตุปัจจัยในการเรียกร้องความสนใจเสมอ หาความสนใจถ้าไม่ได้ดั่งใจจะพยายามขวนขวายในการให้บุคคลเหล่าอื่นเนี่ยสนใจตัวเองเรียกร้องเรียกร้องให้เกิดเหตุเกิดปัจจัยกับตัวเองเพื่อให้เขาเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองให้ได้จากขวนขวายในการทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจเป็นการลงโทษตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเริ่มหันกลับมาสนใจเราเพราะอะไรเรามีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไง วิธีการคือมีสติรู้ตัวให้เร็ว การจะรู้ตัวให้เร็วว่าเรากำลังเอาแต่ใจตัวเอง มันต้องฝึก ฝึกอะไร ฝึกรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา คำถามคือเวลาการที่เราจะฝึกรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา เบื้องต้นเราจะฝึกยังไง เริ่มต้นจากการฝึกเจริญสติในระหว่างวัน ยืน เดิน นั่ง นอน รู้ตัวให้หมด ระลึกตัวให้เร็ว ดีดตัวเองให้เร็ว หยิกตัวเองให้เร็ว ตีตัวเองให้เร็ว หรือไม่งั้นใช้วิธีการตั้งนาฬิกาก็ได้ ตั้งนาฬิกาเพื่อฝึกอะไร ฝึกสติสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัวตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ ตั้งนาฬิกาทุกหนึ่งชั่วโมง ติ๊ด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 ต้องมีสติ หยุดการกระทำทุกอย่าง ฝึกในการรู้ตัว จะรู้ตัวด้วยการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ได้ จะรู้ตัวด้วยการขยับร่างกายและรู้ร่างกายก็ได้ จะรู้ตัวด้วยการตีตัวเองก็ได้ว่าเออขณะนี้ฉันต้องรู้ตัวนะ ขณะนี้ฉันต้องรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในขณะนี้นะ ฝึกตัวนี้ เพราะอาการของกลุ่มคนที่สองเนี่ยเกิดจากอาการอะไร เกิดจากการที่เขาขาดสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เขาจึงไม่ขวนขวายไม่สนใจสิ่งใด สนใจแค่ตัวเองฝ่ายเดียว ในขณะนั้นเขามีความเพลิน ในอำนาจของการถืออำนาจในตัวเองไว้ บทบาทสำคัญคือทุกคนต้องตอบสนองฉัน ทุกคนต้องเอาใจฉัน ทุกคนต้องแก้ไขตามความพอใจของฉัน ทุกคนต้องเดินตามที่ฉันสั่ง ถ้าไม่ได้ตามนี้ ฉันจะเดือดเนื้อร้อนใจ ฉันจะโกรธ ฉันจะวีน ฉันจะไม่พอใจ ฉันจะดาว ฉันจะเสียใจ ฉันจะร้องไห้น้ำตาไหล เพราะอะไร เพราะคิดว่าเขาไม่ใส่ใจเรา เราขวนขวายในการใส่ใจ เพราะฉะนั้นวิธีคือทำอะไร ฝึกใส่ใจตัวเอง การจะฝึกใส่ใจตัวเอง วิธีการง่ายที่สุดคืออะไร อยู่กับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ การจะอยู่กับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆทำยังไง รู้ตัว การให้ความสำคัญ การให้ค่ากับตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรากำลังจะให้คนอื่นมาให้ความสำคัญกับเรา เราเปลี่ยนใหม่ จุดแข็งเราต้องให้ความสำคัญแก่ตัวเอง อย่าอาศัยคนอื่นเป็นเหตุในการที่ทำให้เขาต้องให้ความสำคัญกับเรา อย่าอาศัยคนอื่นเป็นเหตุในการที่เขาต้องใส่ใจเรา มาใส่ใจเรา มาสนใจเรา เพื่อตอบสนองต่อความสุขในปัจจุบันของเรา ใช้ไม่ได้ อย่าไปทำแบบนั้น เวลาดาวจุดแข็งทำยังไง ฉันจะสร้างเหตุปัจจัยในการใส่ใจตัวฉันเอง คนกลุ่มนี้ใส่ใจตัวเองน้อย ใส่ใจคนอื่นมาก ต่างจากกลุ่มแรกนะ กลุ่มแรกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเมตตาสงสารใช่ไหมจนลืมสงสารตัวเอง ไอ้กลุ่มสองเนี่ย อาศัยเหตุปัจจัยในการใส่ใจคนอื่นเยอะคือคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน คนอื่นต้องคิดอย่างนี้กับฉันเท่านั้น คนอื่นจะต้องมาห้ามไม่พูดดีกับฉัน ต้องพูดดีกับฉันเท่านั้น มันใส่ใจคนอื่นมาก คนนั้นจะคิดยังไงกับฉันนะ คนนี้จะต้องคิดยังไงกับฉันนะ เขาคิดดีกับฉันหรือเปล่า คนนั้นเขาแอบคุยกับคุยกันแล้วมองมาทางเรา เขามองมาทางเราเพราะว่าเขากำลังพูดถึงเราหรือเปล่า เอ๊ะเขาจะพูดกับไม่ดีกับเราไหม อันนี้เรียกว่าใส่ใจคนอื่นมาก จนลืมใส่ใจตัวเอง สนใจคนอื่นว่าจะคิดยังไงกับเรามากเกินไป จนลืมไว้ว่าเราจะต้องคิดยังไงกับตัวเอง ดังนั้นเราต้องกลับมาสนใจตัวเอง ให้ค่าแก่ตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง อย่าไปให้คนอื่นมาใส่ใจเรา เราปกติต้องอาศัยคนอื่นมาใส่ใจเราเราถึงจะมีความสุข เราไม่มีถ้าเขาไม่ใส่ใจเราเราก็เลยจะเรียกร้องความสุขจากเขาว่าเขาต้องตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราไม่งั้นเราจะไม่พอใจวิธีหลังจากนี้เราจะกลับมาใส่ใจตัวเราเองเราจะกลับมาให้ค่าแก่ตัวเองเริ่มต้นที่เรา จบที่เราแก้ที่เรา ด้วยการเริ่มต้นมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาให้เวลากับตัวเองมากๆ การให้เวลากับตัวเองมากๆคืออะไรเราต้องรู้ตัวว่าในขณะนั้นเราต้องให้เวลาอะไรกับตัวเองบ้าง ขาดอะไรล่ะ คำถามกลับไปถามตัวเองซิว่าขาดอะไร ขาดกำลังใจอาจารย์เรารู้สึกว่าเราไม่มีกำลังใจเลยในเวลานี้ขาดกำลังใจใช่ไหมให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเราชอบกำลังใจแบบไหนชอบคนชม ไม่ชอบคนด่า ชอบคนหนุนใจ ไม่ชอบคนทำลายน้ำใจชอบคนพูดจาดีอ่อนหวานไม่ชอบคนพูดจาหยาบคาย วิธีการแก้คืออะไรในการให้เวลากับตัวเองตั้งสติต่อจากนี้เราจะให้กำลังใจตัวเองเราพูดจาอ่อนหวานกับตัวเองเราจะหนุนใจตัวเองไม่ทำลายน้ำใจของตัวเอง กลุ่มนี้ชอบทำลายน้ำใจตัวเองว่ายังไงรู้ไหม เวลาคนอื่นไม่ใส่ใจเรา เราก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจใช่ไหมเริ่มทำลายใจตัวเอง ทำไมเขาไม่สนใจเราเหมือนเมื่อก่อนเลย ทำไมทุกวันนี้เขาห่างจากเราจังเลยทำไมเขาห่างเหินมากขนาดนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย หรือเราเราไม่ดีเหรอเราไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเขาไม่ใส่ใจเราเหมือนเมื่อก่อนเลยแต่เราดีนะเราว่าเราดีแล้วนะเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วนะแต่ทำไมเขาไม่ทำเต็มที่กับเราเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่ยอมใส่ใจเราเลยทำไมเขาไม่ยอมมาคุยกับเราอ่ะทำไมเขาต้องแบบไปคุยกับคนอื่นทำไมให้ความให้ความสำคัญกับคนนั้นมากกว่าทำไมให้ความสำคัญกับเราน้อยกว่า เนี่ยอาการของการกำลังทำลายกำลังใจตัวเอง เป็น